สมัครบริการหักบัญชีอัตโนมัติกับบัตร K Express Cash วันนี้รับฟรี Teddy House Sport Bag
มาถึงช่วงที่สองของรายการแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
เอ่อ
นี่มัน
สุดยอด นี่ strong มากเลยนะคะตัดผมทรง
นี่หัววุ้นหรือเปล่าคะ
กลัวไม่เด่นพี่คีพี่หญิงกลัวไม่เด่น
เนี้ย
นอกจากสี่ชุดที่ตัดกับทุกคนแล้วเนี่ย วันนี้ทรงผมต้องเกิดด้วยคุณผู้ชม
ยอมค่ะยอมให้เลยค่ะ
นะ
เดี๋ยวต่อไปเราต้อง
mentor พจจี้
ถูกต้อง
เดี๋ยวต่อไปเราต้องมาทักทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
นะ นั่นน่ะสินะฮะเพราะว่าเวลาเกิดอะไรในโลกโซเชียลมีเดียใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือภาพหรืออะไรก็ตาม
เออ
มักจะชอบมีคนเอาไปล้อเลียน
นี่นี่นี่คือเธอล้อเลียน Meme พี่ลูกเกดอยู่
อาจจะใช่
ตาย
อาจจะใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นมักจะมีภาพล้อเลียนที่เราเรียกกันว่า Meme
อืม
M E M E นะฮะภาพล้อเลียนพวกนี้ก็คือสิ่งที่เป็นแบบภาพตัดต่อเอามาทำให้มันสนุกสนานใส่ข้อความตลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ซึ่งวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าปีนี้มี
ค่ะ
Meme อะไรเด็ดๆบ้าง
อืม
นะเริ่มต้นอันแรกจากหนังกันดีกว่านะฮะจูราสสิค
อ่ะ
เวิลด์
ทำไมคะอันเนี้
อ๋อท่านี้แน่
มีช็
ยเหรอ
เลยอ่ะเอ๊ะ
อตเด่นเลยนะฮะ
อ๋อเราไม่ได้ดูไง
ช็อตการฝึก ไดโนเสาร์พันธุ์แรป
อ๋
อ้ามแรปเตอร์
เตอร์ นะฮะ
อ
ของคริสแพทนะฮะ
อ๋อฮะ
ซึ่งท่านี้เป็นท่าย่อตัวและกางมือออกอ่าเห็นไหมท่าฝึกแรปเตอร์
อ๋อ
พอภาพนี้ออกมานะฮะก็มีคนทำไปล้อเลียนมากมายเลยว่าไปฝึกสัตว์ต่างๆ
ทำกันใหญ่ อืม
เห็นไหมมีแบบ
ค่ะ
ฝึกเต่าเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ใช้ท่านี้หรือเปล่านะ
ไม่แต่ช่วงนั้นจริงๆนะ twitter นี่มีแต่ขึ้น
เยอะมาก
เหรอเหรอ
Meme แบบนี้เยอะจริงๆ
นะฮะ จริงๆนะฮะ
เออ
ไปดู Meme ถัดมาข้ามมาที่วงการเพลงกันบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
นักร้องสาวคนนี้เลยแฟชั่น
อ๋อไข่เจียวและแป้งพิซซ่าเหรอ
ถูกต้อง ชุด
ว่าแล้วต้องติดชุดไข่เจียว
โอกุตูสุดหรู
<laughs> มันเหมือนนะ
กลายเป็นสปอนบ๊อบอะไรอย่างนี้ กลายเป็นถูกนำมาล้อเลียนตัดต่อเป็นการ์ตูน
ตายละ
ไม่แต่ชุดสวยเราชอบ
เป็นไข่เจียวนะฮะ หรือเป็นแป้งพิซซ่า โอ้โห
แต่มันก็ดันเหมือนมากเลยอะ
น่าสงสารนะแต่ว่าเพราะว่าชุดนี้เบื้องหลังจริง ๆ แล้วนะครับเป็นดีไซเนอร์ชาวจีนนะ
ค่ะ
ที่ใช้เวลาทำนะครับคุณผู้ชมสองปี
อ่าฮะ ชุดเนี้ย ชุดเนี้ยเหรอสองีปี
สองป
ชุดนี้ทำสองปีแต่โดนแต่
โดนมาเป็นไข่เจียว เลย
on air สองวิกลายเป็นไข่เจียวทันที น่าสงสารนะ
ไม่แต่ตอนแรกเราไม่คิดเลยนะแต่พอ Meme ออกมาเรา
ใช่
ใช
คิดนะ
ใช่ใช่เราไม่ได้คิดแต่พอว่าพอมีออกมาปุ๊บเรามันใช่นะ
่ มาดูชุดต่อมาที่เป็น Meme ที่นิยมกันมากนะฮะที่ถูกล้อเลียนมานี่เลยเจ้าฉลาม
ค่ะ เออทำไมอ่ะ
นี่
อ๋อฮะ
ในงานของคอนการแสดงพักครึ่งเคที่
เคที่เบอรี่
เพอร์รี่ตอนซูเปอร์โบว์นะฮะ
เต้นมันมาก
อ๋อฮะ
เจ้าฉลามตัวนี้แย่งซีนเคที่สุดๆ
แล้วทำไมฉลามกลายเป็นอะไร อ๋อ
ต้องเป็นฉลาม
ออกการเต้นของนางเห็นไหมฮะ
ตัวซ้ายด้วยนะ
เห็นไหมว่าแย่งซีนเคที่ เพอร์รี่จนมีคนนำไปทำ Meme เยอะ Meme เยอะมากนะฮะ รวมถึงว่ามีคนนำไปทำภาพล้อเลียนบอกว่าฉันควรไปเรียนเต้นเพิ่มนะ
ยิ้ม
นะ
เออ
เออ
เอา
เฮ้ยน่ารัก
น่ารักไหมฮะน่ารัก
เออ
ข้ามมาที่อันดับที่สี่นะครับ
ค่ะ
เป็นคนนี้เลยถ้าวงการนางงามปีนี้เราจะพูดถึงใคร
โอ้โหนี่สดสดร้อนร้อนๆไหม
สตีฟฮาวีนั่นเอง พิธีกรจาก Miss Universe
พี่มีบ้านเราวันนี้ฮามากที่เป็นซองผ้าป่า
ดังในชั่วข้ามคืน
ใช่แล้วนั่น
ค่ะ พี่นี่ขำเลยเออ
นั่นนะฮะก็คือจะถูกนำมาล้อเลียนมากมายเลยนะฮะเห็นไหมจาก
แต่แรงนะเนี่ย
แต่แรงนะฮะ
แรงแรง
แรง
มีหลายอันที่แรงมากๆเลยนะฮะอันดับสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
ด้านเพลงบ้างนักร้องสาวคนนี้สุดฮอตเลย
อ่ะแน่นอนคนนี้
อเดล
อเดล
Hello
Hello
it's me it's me ของอเดลนะนี่
แล้วว้าย
ถูกการ์ตูนนะฮะน่ารักน่ารักนำไปล้อเลียนเยอะมาก
ทำไม อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ล้อเลียนรูปร่างเขาหรือเปล่าอ่ะ
อันเนี้ย
ตัวนี้มันจะเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งใช่
ใช่ใช่ใช่เราจำได้ เฮ้ยแต่ก็ดันเหมือนเอาไม่ใช่แหละ
แต่ว่า เมื่อ <laughs> เป็นความน่ารักน่ารักนะครับ เพราะว่าด้วยภาพของ เอ็ม วี ที่เป็นโทนซีเปียเองนะฮะ
เอาอันนี้ฮา
หรือว่าการใช้โทรศัพท์ฝาพับนั่นเองก็เลยทำให้อเดลถูกนำไปล้อเยอะมากรอบนี้นะฮะ
โอ๊ยตายแล้ว เออ เอาเรียกเขาว่ารักดอกจึงหยอกเล
ใช่หยอก่เล่นขำๆนะฮะ
นอย่าซีเรียสนะคะ
แต่กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นหนังเพลงที่เป็นกระแสโดยมี
อืมโดนหมด
มีหมด
ก็คือแบบ ดังในชั่วข้ามคืนไปเลย
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องถ้าใครทำ Meme เนี่ยบอกเลยว่าดังในชั่วข้ามคืน
เหมือนตอนนั้นได้แพลงแพลงกันใหญ่เลยนะ
ใช
ใช่
่
อ่าก็เรียกว่าขำๆค่ะแก้ไขเครียด
นั่นเองฮะ
นะ
เนาะ
ใช่
ยังอยู่ที่วงการเพลงค่ะอันนี้เลยนะคะวงนี้นะคะโด่งดังมากๆนักร้องวงบอยแบนด์สัญชาติออสซี่นะคะ Five Seconds of Summer ค่ะล่าสุดเนี่ย Talk of the Town อีกแล้วกับรูปนี้
ลงภาพ
นี่
เลยค่ะ
เด็ดมาก
ค่ะ
เขาไปขึ้นปก Rolling Stone นะคะและเปลือยขนาดนี้เลยนะคะแต่ที่ช็อกกว่านั้นเนี่ยคือบทสัมภาษณ์ที่เขาให้สัมภาษณ์ในหนังสือไว้นะคะว่าเรื่องการมีเซ็กส์ระหว่างที่เขาทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ย
อืม
คือในระหว่างทางทั้งหมดเนี่ยเขาสามารถเนี่ยมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีบรรดาแฟนคลับหรือสาวๆเนี่ยเข้ามาหาแล้วแล้วเขาก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆของพวกเขาซะอีก
หา
ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่แรง
เออ แรงมาก
มากๆเพราะว่า
แล้วอย่างนี้แฟนคลับว่าไงอ่ะ
คือนี่ไงจริงๆแล้วภาพวงนี้เป็น Nice Guy แล้วก็เป็นวงบอยแบนด์ที่แบบค่อนข้างจะเป็นแฟนคลับเด็กอะค่ะเด็ก
อ่า
อ่า
หน่อยคืออาจจะไม่ได้เด็กแต่เป็นวัยรุ่นที่แบบ teenage มากๆอะไรประมาณนั้นทีนี้พอ
อารมณ์แบบ One Direction ประมาณนั้นแต่ว่าภาพลักษณ์สัมภาษณ์นี้
สัมภาษณ์ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าช็อกแฟนเพลงกันเลยทีเดียวนะคะโดยนี่เลยค่ะคาลัมฮูดนะยอมรับว่าเขาอาจจะสะเพร่าไปนิดนึงนะคะที่ตอนเริ่มดังแล้วมีสาวๆเข้ามาหาเยอะแต่มีคนนึงค่ะลุคเฮมมิงส์นั่นเองนะคะเขาบอกว่า เขาเนี่ยเมื่อจับสี่คนเนี่ยรวมตัวกันเมื่อไหร่นะคะแล้วนั่งรถบัสไปด้วยกันเพื่อทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยย่อมจะต้องมีเซ็กส์กับผู้หญิงจำนวนมากตามมาอยู่แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว
พี่ก็แบบ
คือ
เออ
อึ้งอึ้งทีเดียวเลยนะคะทีนี้เนี่ยการเปิดอกให้สัมภาษณ์กับ Rolling Stone ครั้งนี้เนี่ยคนออกมาให้แสดงความเห็นในโลกโซเชียลเยอะมากๆว่า คิดยังไงทำไมผู้จัดการถึงปล่อยให้ออกมา
ออกมาอย่างนี้
พูดได้ขนาดนี้
ภาพลักษณ์เสียเลย
ถูก
ต้อง
นะ
ต้องมันจะทำลายแบบภาพลักษณ์ของบอยแบนด์ที่แบบว่าทุกคนกำลังกรี๊ดๆอยู่หรือเปล่า
ภาพลักษณ์ของวงมากนะฮะ ใช่น่ากลัวนะ
ถือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะก็อาจจะทำให้ภาพของ แววๆของสี่คนนี้ดับสนิทไปเลยก็ได้นะอาจจะเป็นลุคแบบมาถึงที่เป็นแบบ
แบลแบล อ่า
แต่เดาว่าแฟนคลับเนี่ยนะคะคงอาจจะคิดเหมือนว่าว่าไม่อยากให้มันเป็นจริงเลยกับบทสัมภาษณ์นี้ใช่ไหม
ว่า ใช่คือเหมือนกับว่าเหมือนฝันร้ายอ่ะที่แบบว่า เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเอาแค่ยังไม่ต้องสัมภาษณ์แค่หน้าปกพี่ก็หลอนแล้วนะ
ใช่ ก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะมีอะไรตอบโต้มา
ก็ อืม ใช่แล้ว
ใช
บ้างเนาะ
ค่ะนะคะมาที่ฝั่งจีนบ้างนะคะในอีกสาวจางจีใช่ไหมคะ
่ จางจื่ออีนะคะจะบอกว่าตอนนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักเธอจากภาพยนตร์หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็น Hero Crouching Tiger Hidden Dragon หรือ
อืม อืม ใช่
House of Flying Dagger นะคะ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ค่ะเธอคลอดลูกสาวแล้วนะคะ
เฮ้ยข่าวดีมาก
เขาดี นะคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะข่าวนี้นะคะจางจืออีค่ะได้ออกมาโพสต์ทางโซเชียลนะคะ
อืม
บอกว่าเธอน่ะได้คลอดลูกแล้วนะคะแล้วก็โพสต์ภาพรูปนะคะ
ค่ะ น่ารักมากเลย
มือผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะสองมือมือหนึ่งเป็นมือมือของตัวนางเอกสาวนะคะส่วนอีกคนนึงค่ะก็เป็นมือของสามีนะคะหวังเฟิงแล้วก็
โอ้ จับมือ ค่ะ
โอบทารกมือทารกน้อยเอาไว้แล้วก็มีรูป W นะคะแล้วก็ผูกหัวใจเล็กๆนะคะน่ารัก
น่ารักเชียว
น่ารักมาก
มาก
อืม
ทีนี้ค่ะคนก็เลยไปถามทางผู้จัดการนะคะว่าเอ๊ะผู้จัดการคะคลอดลูกแล้วจริงหรือเปล่าผู้จัดการบอกว่าคลอดแล้วแต่ไม่ได้บอกว่าลูกทารกชื่ออะไรหรือว่าคลอดที่ไหน
อืม คือยังไม่มีรายละเอียด
แต่มีแหล่งข่าวแจ้งว่าน่าจะคลอดที่สหรัฐค่ะอืมนะคะทีนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสองคนนี้เนี่ยสามีของเธอเนี่ยนะคะได้ขอมั่นเธอไปนะคะตอนช่วงระยะเวลาก็คือตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นงานวันเกิดของเธอนี่เอง
อ๋อ อ๋อที่
ได้
โดย
เขามีอะไร
ข่าวว่างานไบ
เซอร์ไพรส์
มามีโดรน
เท่
โด
มาใช่ไหม
มาก
รนใส่แหวนมาแล้วขอมั่นกลางงานตรงนั้นเลยน่ารัก
เออ เออ
เท่มาก
อ่ะ
เออ
น่ารักมากจริงๆ
น่ารักดี
อ่าฮะ
นะคะ ในท้ายที่สุดเนี่ยแหละเดี๋ยวเราก็รอดูกันไปนะคะว่า
อืม ค่ะ
นะ
เด็กน้อยเนี่ยจะออกมาเปิดเผยใบหน้าตอน
ใช่
ยังยังไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหมเห็นแค่
ไหน
ยังไม่
ยัง
มือนั้น
เห็น
ยัง
ใช่ไหมอ่าแน่นอนคิดว่าเร็วๆนี้แน่นอนเดี๋ยวเห็นหน้าค่าตากันแน่ค่ะช่วงหน้านะใครที่เป็นแฟนเพลงแบบชอบฟังเพลงกีตาร์คลาสสิกบอกเลยว่าฝีมือระดับโลกรอคุณอยู่ในช่วงหน้าค่ะ
ต้องรอดูภาพน่ารักน่ารักนะฮะ
จิ๊บจิ๊บทิปบันเทิงผลงานที่ทำให้จางจืออีเป็นที่รู้จักคือภาพยนตร์เรื่อง The Road Home ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวที Golden Rooster Award อีกด้วย